อ้างว่าอึเขาเนี่ยเป็นพระธาตุแค่พฤติกรรมของหลวงปู่เนี่ยมันจะเป็นพระอรหันต์ได้ไงตามที่ลูกศิษย์เขาอ้าง ใช่ไหมคือแค่ศีลเนี่ยยังไม่ได้และที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์บ้าบอคอแตกอะไรรู้ได้ไงว่าตรงไหนนมตรงไหน เอ่อที่รับ ผมว่ามันไม่ใช่อัลไซเมอร์บางเวลาหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าพระผู้ใหญ่ต้องจัดการนะเมื่อรู้เห็นเป็นใจทั้งในวัดรู้กันหมดแม่ชงแม่ชี้รู้หมดฮะเรื่องนี้ มันปล่อย มันปล่อยไว้ได้ยังไงตอนนี้กลุ่มลูกศิษย์ก็กำลังโพสต์ด่าหมอปลาอยู่เราไม่เคยไปใส่ฟาร์มใส่ร้ายเขาสิ่งที่เขาพูดนั่นน่ะก็คือเหตุการณ์จริงหลักฐานมันชัดเจนแล้วผมมาจะมาทำร้ายพุทธศาสนาได้ไงฮะเพราะผมนับถือพุทธแต่ผมไม่ศรัทธาคนที่บวชเพื่อเป็นอาชีพของตัวเองคนที่เอาศาสนามาหากินเรารับไม่ได้
หายไปนาน โหนโหน โหนข่าว แหมอันนี้โหนอะไรนี่โหนข่าวเช้าแล้วกัน
มีเฉาด้วยเหรอ
เช้า ไม่ค่อยอยากจะพูดพูดไปก็กลัวแต่อยากโหนมาก
อืม
อ่านะฮะ พูดแล้วก็กลัว เดี๋ยวหมอปลามา อะไรนะท่านท่านจะใช้อะไรนะ ขย้อนอะไรอย่างนี้นะฮะหมอปลาก็ทุบนู่นทุบนี่
อืม
เออมาทุบหัวผม <laughs> นะฮะนะฮะ
อ่ะ
คดีหมอปลาหมอปลานี่ทำประโยชน์เยอะมากเลยนะฮะผมขอชื่นชมเลยนะฮะเพราะว่าหลายครั้งหมอปลาก็ได้ช่วยทำนุบำรุงศาสนา
อืม อืม
เอามาศาสนานี้ออกไปนะฮะแต่เท่าที่
อืม
ก่อนเข้าคลิปนี่นะฮะก็คุยถกกับพี่พัชนีว่าจะจะพูดดีไหม เพราะพูดไปแล้วก็เสียวไปนะฮะ อ่าคือเราไม่ได้ว่าหมอปลาทุกเคสนะฮะแต่สำหรับเคสกรณีนี้คือหลวงปู่แสงใช่ไหมฮะ
อืม
หลวงปู่แสงนี่ก็ รู้สึกว่าจะทำเกินไป เหิมเกริมไปหน่อยนะฮะ
อืม ค่ะ
เหิมเกริมไปหน่อยแล้วก็ อันนี้ตามทัศนะนะฮะทัศนะผมก็รู้สึกว่าช่วงนี้หมอปลาเหลิงไปหน่อย
อืม
เหลิงไปหน่อยนะฮะ
อืม
นะฮะแต่พอดีผมก็ไม่ได้ดูคลิปเลยนะฮะแต่พี่ดูคลิปเห็นรู้สึกของขึ้นเลยใช่ไหมโดยเฉพาะ ภรรยาของหมอปลา
ภรรยากับนักข่าว
สงสารญาติโยม
ลูกหลานหลวงพี่โดนแบบนี้หลวงพี่จะรู้สึกยังไงคะ
เมียหลวงพี่ลูกหลานหลวงพี่มาโดนจับนมนี่ยิ้มหน้าบานเหรอ
จะรู้สึกยังไงคะอู้ดีมากเลยมหัศจรรย์มากเลย
กูชอบมากเลยเออเจ้าอาวาสจับเอ้ยเกจิจับ
ต้องแบบอู้ต้องมีอภินิหารในร่างกายแน่นอน
โคตรโคตรสุดยอดอะจับนมได้อะ
อืม อู้โรคภัยไข้เจ็บต้องไม่มีแน่นอน
ใครจับนมจับ
อยู่ยืนยง
คงกระพันเยี่ยมยอด
นะฮะเป็นยังไงฮะเขาทำอะไร
นะที่ คือใช้วาจาไม่เหมาะสม
กับกับหลวงปู่แสงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื
นะคะ
ม
ไม่ต้องเป็นหลวงปู่แสงหรอกนะ
ครับเออ
นะคะไม่ต้องเป็นหลวงปู่แสง
ครับ
อย่าลืมนะสังคมไทย
ครับ
นะคะ ยังต้องรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
อืมครับ
นะคะแล้วก็ยังไม่ได้อะไรโดยชัดเจน
อ๋อใช่ใช่อันอันนี้ข้อมูลยังยังไม่ชัดเจนถึงท่าน
นะคะ อ่า ยังไม่ชัดเจนจะไปว่าท่านไม่ได้
อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคนอายุร้อยกว่าแล้วอ่ะการหลงลืมมี
ครับครับ เออเออเออใช่
นะคะ อย่างเงี้ย ถึงท่านจะเป็นหรือไม่เป็นเอานี้ยังไม่พูดถึงว่าท่านเป็นหรือไม่เป็น
เดี๋ยวจะพูดตรงกรณีนี้นะฮะท่านผู้ชมจับประเด็นตรงนี้ไว้นะฮะคือเดี๋ยวผมจะถามคำถาม
ค่ะ อ่า เรายังไม่ได้พูดอ่ายังไม่ได้พูด
ผมจะถามคำถามสำคัญคำถามหนึ่งก็คือว่าคำถามว่าเอ่อไม่ใช่เรื่องเฉานะแต่จะถามว่ามือเนี่ยฮะมันมีลายมือของแบบคนที่จะเป็นอรหันต์หรือเปล่า
อืม
นะเดี๋ยวจะลองซักพี่พัชนีเลยนะฮะแต่ยังไม่ต้องรีบเปิดนะฮะพี่พัชนีจะพูดถึงประเด็นตรงไหนนะฮะ
อืม ค่ะ คือสังคมไทยเนี่ยนะคะต้องรู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ อืมใช่
นะคะ คนอายุร้อยกว่าท่านอายุร้อยกว่าแล้วนะ
เห็นว่าอายุร้อยห้านะฮะแต่ว่า
อ่า นะคะ
ขึ้นทะเบียนอีกเก้าสิบแปดแต่ว่า
อ่าบางทีท่านไปแจ้งช้า
แจ้งชายนะฮะอ่า
นะคะ ฉะนั้นนะคะคนเราไม่ต้องถึงอายุร้อยกว่าหรอกนะยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะคะพ่อของน้องเขย
พ่อของเราอันนี้ยกอย่างประสบการณ์ตรงใช่ไหมฮะอ่าอ่าประสบการณ์ตรง
อ่า อาตรงเลย อายุประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม
โอ้โหเยอะๆแล้วฮะครับครับครับ
อายุเยอะ นะคะ ท่านได้เป็นคนที่ถือศีลมาตลอด
อืม
นะคะ แต่พอ เก้าสิบกว่าอะไรเนี่ยหลงละ
เออ
เวลาจะไปอาบน้ำเนี่ย นะคะก็หลานสาวอ่ะ
หลานสาว
นะคะก็หลานสาวนี่ก็มาอยู่ที่บ้านของน้องเขยด้วยแล้วก็
อ่าฮะ
น้องสาวก็อยู่ด้วย
อ่า
จะเอาไปอาบน้ำ
เออ
พอไปอาบน้ำแกร้องไห้ ฟ้าบันไดจะนึกว่าไม้จะฟ้าบันไดจะถอดบันไดบันไดทำไมมันไอ้นี่มันอะไรวะถอดยากกูจะตีมันซะหน่อย มันชอบทำร้ายจิตใจกูเหลือเกิน
ตีบันได
ไม่จะถอดบันไดเอาไปตีเขา
อ๋อถอดบันไดไปตี ไปตีหลานสาว
อ่าหาว่าทำร้ายจิตใจ เพราะจะเอาไปอาบน้ำ <laughs> ทำร้ายจิตใจ
อืม
จะไปอาบน้ำ
แกมีอะไรของแก
ก็คือหลงอ่ะ
เออเออ
แล้วก็บางทีคนดูแลเผลอแกก็ไปเลยออกนอกบ้าน
ครับครับ
เก็บต้นไม้ตามนั้นบางทีเสื้อผ้าไม่ได้นุ่ง
เออ
นะเสื้อผ้าไม่ได้นุ่งไปถือโอ้โหพวกมึงนี่มึงจะเก็บเงินทองทั้งนั้นเก็บไปเสื้อผ้าก็ไม่ได้
หมายถึงว่าอะไรเดินชีเปลือยไปเลยเหรอ
คนแถว อ่าเดิน ไปบางทีก็ใส่เสื้อบางทีก็เดินคนชาวบ้านแถวนั้นน่ะเป็นพวกชาวนาอะไรด้วยซ้ำไป
ครับ เออ
เขาไม่โกรธเลย
ครับครับเออ
นะเขาก็จับแกใส่รถมา จับใส่รถมาไอ้พวกที่โดนจับมันก็โดนด่ามาตลอดทาง
อืม
โดนด่าพวกมึงอย่างงู้นอย่างนี้ด่ามาตลอดเขาก็หัวเราะไม่โกรธเอามาส่งบ้าน
เออ <laughs> เออเออ
คนไหนต้องเข้าใจคนแก่
ใช่ใช่ใช่
นะ ถ้าเขาพูดกันจริงๆมึงไม่แก่มั่งก็แล้วไป ใช่ไหมแต่มึงจะอยู่ถึงแก่ไหมอะไรประมาณนี้
อืม เออ ใช่
นะคะแล้วก็ เออเหนื่อยนะ
อืม
พี่มองแล้ว
ครับ
ต้องสืบสาวเราเรื่องให้ดี
เออนี่ฮะ
นะคะต้องสืบสาวเราเรื่องให้ดีแล้วอีกอย่างหนึ่ง
บอกเออครับเออ
นะคะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าท่าน
เออ
ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์จริงโอ้โห
นี่นะฮะเนี่ย
บรรลัยเกิดพี่ใช้คำว่างี้เลย
ใช่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวต้องดูนี่นี่หมอปลาก็ได้รับ
ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงนะตาย
โทษโทษเยอะแล้วนะ อืม
เอาอะ
นะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่า
ครับ
บาปที่หนักที่สุดที่ถือว่าเป็นอนันต์อะไรนะอนันตริยกรรม
อืม อ๋อเออ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่
ครับเออเออ
ไม่มี
อืม
ไม่ตายไปแล้วเนี่ยบุญทำยังไงก็รับไม่ได้แล้วไม่ได้ขึ้นมาอีกเลย
อืม
ถ้าเกิดมาก็ไม่ได้เป็นคน
อืม
นะคะยาก สองทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด
อืม
พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว
อืม
สามทำให้สงฆ์แตกแยก
อืม
ถ้าสงฆ์นั้นไม่ได้ผิดจริง
อืม ครับ
โอ้โหพูดแล้วพี่ขนลุก
อืม มา
หนักที่สุด
อืม
นะถ้าเป็นจริงนะ
อืม
โอ้โห
ผมกระซิบบอกหมอปลาเลยครับ play safe หน่อย <laughs> บางทีบางทีคนมันคึกคึกไง
อ่า
ทำไอ้นู่นก็สำเร็จทำคนก็ชมเยอะใช่ไหมฮะบางทีก็เหลิงอ่ะ
คือเราก็ไม่ได้นั่นนะว่าถ้าเป็นจริงนะ
ความเหลิงมันมา อืม
แต่ว่าพี่มองไปแล้วนะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วสิ
อ่า
อืม
นะคะ
ใช่
โอ้โห
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ว่าพี่
ท่านน่ะถ้ามีเรียนท่านให้อภัยแต่ว่า มารมันมีนะ
อืม
วิบากกรรมเขามีเอาอย่าง
ใช่ใช่
เล่าไม่ต้องอะไรนะ
ใช่
อย่างพระอาจารย์อุบาลีเนี่ย
ครับ
นะคะท่านเข้านิโรธสมาบัติ
อืม
นะคะ การที่พระเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย
อืม
เทวดาเขาจะดูแลให้
ครับ
นะคะเรื่องนี้มีจริงนะถ้าคนที่ได้ปฏิบัติเข้ามาจริงๆ
อืม ครับ
นะถ้าปฏิบัติลึกเนี่ยเขาจะรู้
อืม
เขาจะรู้ลองถามพวกที่ปฏิบัติลึกๆเขาจะรู้เขาบอกโอ้โหอะตายตายละตายละ
ครับ อืม
ตายละ
นะ
แรง
เออ นะ
หมดกันหมดหมดกัน
เออก็ play safe หน่อยแล้วกันนะครับหมอปลาแล้วแล้วก็จุดหนึ่งที่ที่เราคิดว่า
ค่ะนะคะต้องระวัง
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะถึงท่านจะแบบ คือจริงแล้วจริงๆเราเราเห็นชัดแล้วครับว่ามีผลการการแพทย์ก็ชัดเจนว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์นะฮะ
อืม
นะครับของหลวงปู่แสงนะฮะ ที่พี่นีเน้นย้ำอยู่เสมอก็คือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะก็ต้อง เขาเรียกอะไรอย่าไปวาจาแบบ
คนแก่เนี่ยนะคะถ้ามีอายุแล้วหลงลืมนะจะมามาถึงพี่จะมาจับมาอะไรอะไรพี่ไม่ว่าเลยตามสบายไม่โกรธด้วย
ครับ ใช่
นะคะไม่โกรธถือว่าเป็นคน นั่นแล้วนะคะแล้วคนหลงลืมแล้วไม่ไม่ไม่โกรธ
อืมใช่ใช่ เขาเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องจริงฮะ
เขาไม่รู้เรื่องค่ะ
คนหลงลืมนี่
อืม
อันนี้พูดจากประสบการณ์ผมนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะก็
อ่าคุณพ่อก็ใช่ไหม
ครับก็มีช่วง สองสาม ปีนะฮะ
อืม
เรียกว่าพอพอหลงลืมเนี่ยนะฮะเราก็จะเริ่มสังเกตแล้ว
อืม
แล้วก็ เหมือนกับมีร่างร่างอยู่ แต่เหมือนกับว่าชีวิตนะฮะเหมือนอยู่ในห้วงของความฝัน
อ่าใช่
นะฮะเขาจะฝันไปอย่างงู้นฝันไปอย่างนี้ แต่เขาจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้โลกที่เราอยู่นี่นะเขาจะไปอยู่ อยู่ในห้วงฝันบางทีเขาจะเป็นเด็ก
<laughs>
มันคือจะ คือเราอ๋อแต่แต่พอดีผมผมมีทฤษฎีของผมอย่างเงี้ยคิดว่าเขาอยู่ในฝันผมก็จะคุยกับฝันเขาแล้วคุยรู้เรื่องด้วย
อืม
เออนะฮะ เออเอาละผมคิดว่าหลายๆท่านนะฮะ
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่อะไรแล้วแต่นะฮะพอมีอายุมากขึ้นนะฮะ
อืม ดูแลท่านให้อภัยท่านนะคะ
คุณจะต้องเจอประสบการณ์อย่างนั้น
อันนี้ค่ะ
แน่นอน
นะ
และที่สำคัญ คุณ พี่พัชนีผม ถ้ายังอายุยืนนะฮะ
อืม
ก็เกือบร้อยเนี่ยฮะ
อ๋อเป็นแน่
มีเปอร์เซ็นต์หลงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะผมนี่ตอนนี้นะฮะ คิดอยู่เสมอว่าทางรอดทางรอดที่จะไม่หลงนะเพราะผมนึกถึงพระพุทธเจ้าเลยผมว่าเอ๊ะทำไมคีย์หลักของพระพุทธเจ้าเลยนะหัวใจหลักของพระพุทธเจ้าที่เน้นย้ำหลักๆมากๆอยู่เสมอคือสติ
อืม
สตินี่เป็นเรื่องหลักสติปัฏฐานสี่นี่นะฮะพระเจ้าเน้นมากที่สุดเลยผมคิดว่าคงเรื่องนี้แหละ คือคือถ้าคนมีสติสูงสุดนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรพวกนี้ก็ยังต่อให้เป็นอัลไซเมอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นแบบไหนเพราะอัลไซเมอร์มันเป็นเรื่องระบบของร่างกาย
เดี๋ยวนะวันนี้พี่ฟังอ่า
ครับ
YouTube
ครับ
นะคะ มีคนไปถามพระพุทธเจ้าเรื่องพระอัสสชิ
ครับ
นะคะว่าตอนเนี้ยหลงหลงลืมลืมแล้ว
เออเออเออ
นะหลงหลงลืมลืมไม่ไม่ค่อยจะรู้ตัว
ครับครับ
พระพุทธเจ้าก็ เรียกพระอัสสชิเข้าไปแล้วก็ถามว่า
ครับเออเออ
ยังจำ ธรรมะอะไรที่สอนอยู่ที่นั่นน่ะยังอยู่ไหม
เออ อ๋อ
ยังจำได้ไหมพระอัสสชิบอกแน่นปึก
อ๋อ
ถ้าตัวนี้แน่น
อืม
ก็ถือว่า ยังเป็นพระอรหันต์ได้
อืม
แต่ว่าอยู่ที่จิต
อืม
ไม่ได้อยู่ที่สังขารไม่ได้อยู่ที่สัญญา
อืม อืม
สัญญาและสังขารแยกกัน
อืม
จิตยังอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่ตรงนี้มันบางทีมันควบคุมไม่ได้แต่จิตเนี่ยยังแน่นอยู่ในสมาธิ
อืม
ยังคำสั่งสอนอะไรของท่านยังนั่นพระอัสสชิบอกจำได้แนบแน่นแน่นปึ๊ก
อื
แต่สังขารไง
ม อืม
นั่นน่ะตรงนั้น
อ๋อ
ท่านยึดที่จิต
อืมเมื่อกี้ผมผมฟังพี่ไม่ดีนะครับผมจินตนาการไปถึงรถยนต์
อืม
มันมีรถยนต์ใช่ไหมสมมติรถยนต์ปุ๊บ
อืม อืม
เอ่อเครื่องมันอาจจะดีอยู่เครื่องเครื่องยนต์ดีแบบพรีเมียมเลยนะฮะ
อ่าเครื่องดี อ่าอ่าอ่า
แต่ พวงมาลัยมันมันรวนแล้ว
มันคลอนละอ่า
มันคลอนเบรกไอ้ตรงคันนี้เสียละ
อ่า อ่าอ่า
พอขับเคลื่อนไป
ใช่
เออก็อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่เครื่องข้างใน
แต่ว่าเครื่องก็ไปได้
เออแต่ยังเนียบอยู่แต่ไอ้ตรงระบบนี้มันขัดข้อง
อ่า สังขารไง
ซึ่งสังขารนี่แหละฮะ
สังขารกับนั่นเนี่ย
ครับ นี่ก็
นะคะคือจิตยังแน่นแต่สังขารเนี่ยเวลาคนที่ตาย
ครับ ครับ ครับ
นะคะสังขาร กับจิตแยกกันนะ
ครับ
อ่านั่นนะ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
ข่าวข่าวไม่ว่าข่าวเช้าข่าวอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
ถ้าเราเอามาแบบวิเคราะห์นะฮะ
เพราะรถเก่าแล้วต้องรวนละ
เอามา ใช่ใช่แล้วก็
อ่าสังขารจะแยกอ่ะ
ฮะบางทีเราคิดเราบางทีคนเสพข่าวนะก็อาจจะมองข่าว ไม่อยากไม่สนใจเลยนะฮะ ที่จริงแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะฮะเราเอามาเอามาเอาข่าวมาแผ่เมตตาก็ได้เอาข่าวมาเป็นสติเตือนใจเราก็ได้ว่าเออต้องฝึกสตินะอย่างเนี้ยผมก็ต้องคิดว่าเออยังไงก็ต้องรีบฝึกนะฮะก็เอามาให้เตือนใจเราแต่เนื่องจากรายการของเราเป็นรายการเกี่ยวกับลายมือผมขอถามอย่างที่ถามเมื่อกี้หยอดไปแล้วนะฮะ
อืม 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 อืมอืมอืม
คน มนุษย์เกิดมานี่ครับมีลายมือของอรหันต์หรือไม่ครับ
ตอบไม่ได้
อ้าว
อยู่ที่การกระทำ
โถ่เอ้ยอุตส่าห์
ใช่ ทุกใน
ตอบไม่ได้เหรอ
ไม่มีบอกได้ นะ
ไม่มีเหรอผมคนที่แบบว่าอะไรนะเส้นวงอะไรวงธรรมะอะไรที่มันจะมี
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ไม่ใช้อีกเอ้า
เอาอย่างนี้นะคะ
ครับ
พระอาจารย์อุบาลี
ครับ
มือท่านท่านแจกมาเลยแล้วพี่มาแบบมือท่านก็ธรรมดา
อ๋อ
แต่ท่านสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้
อื
เห็นไหมฮะ
ม
นะคะเข้านิโรธสมาบัติได้แล้วคุณก็ไปหาที่วัดคุณไปอ่านหนังสือที่ท่านประสบการณ์ดู ตอนที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติท่านเขียนเลยแจกเลยเกี่ยวกับพระนางจามเทวี
อืม อื ม
อันนี้พี่ให้คุณไปหาอ่านเอาเองในในกุฏิท่านนั่นแหละ
อืมอืม
นะฮะ ว่าท่านพูดยังไงไปเจอยังไงยังไง
อืม
นะท่านอายุยังไม่มากท่านอายุห้าสิบกว่าเอง
อืม
นะคะ
พี่วันนี้กำลังจะบอกว่า
อ่า
มือไหน ก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้
มือไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้น
แล้วก็ปฏิบัติแบบสูงสุดก็ยังได้
นะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นอรหันต์ก็ได้ทุกมือ
มัน ใครอยู่ที่จิต นะคะคนที่มาระดับนี้เนี่ยเหนือแล้ว
อืม ครับอืม
นะคะเหนือเวรกรรมขึ้นไปแล้วเหนือจากพรหมลิขิตขึ้นไปแล้ว
อืม
ถ้าเป็นระดับอรหันต์เนี่ยเหนือขึ้นแล้ว
อืม
ไม่ได้อยู่ในแวดวงปุถุชนแล้ว
อืม
นะเหนือแล้ว
อืม
นะคะ
แล้วขอถามคำถามคาใจนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า ฮ่าฮ่า
ฝากให้ท่านผู้ชมได้บางคน กังวลเล็กๆเฮ้ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมใช่ไหม และการปฏิบัติธรรมนี่บางทีเขาก็บอกว่าโอ้ยให้ปล่อยวงปล่อยวางอะไรอย่างนี้นะฮะเอ้าเดี๋ยวเกิด
อืม
ขี้เกียจขี้เกียจทำการค้าสมมติว่าเฮ้ยดวงนี้เป็นแบบ
อืม
ดวงรวยแล้วดวงรวยแล้วแต่ว่าปล่อยวางไม่ทำการค้า
อืม
แล้วก็ มันจะกลายเป็นเสริมหรือว่าทำให้ทำให้อะไรนี้มัน
โอเค ค่ะ
ฮะ
การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงความขี้เกียจ
เฮ้อมันจะเคยบอกไปแล้วนะ
ฮะ
เออ
การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงว่าให้วางในลักษณะโอ๊ยคุณไม่ต้องทำอะไรและวางเลยไม่สนใจ
เออ
ปล่อยวางคือปล่อยวางจิตที่ริษยาจิตที่อาฆาตจิตที่ไม่ดีให้เอาออก
อืม อืม อืม
และไม่ต้องไปยึดติดมากมาย นะไม่ต้องไปยึดติดโอ้โหไอคนนี้มาทำร้ายฉันฉันจะต้องต่อยมันจะต้องดักต่อยไอ้นี่มาด่าฉัน
อืม อืม
ปล่อยวางให้อภัย
อืม
ท่องคาถาช่างมัน
อืมอันนี้ชัดเจนมากครับพี่ไม่ได้โอ้
นะปล่อยวางแต่ไม่ใช่กูวางไม่ต้องทำมาหากินเลยนะมันก็ขี้เกียจ
ชัดมาก อันนั้นมันไม่ใช่ปล่อยวางนะมันมันเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเออ
นั่นมันขี้เกียจ
เอาคำพูดบางอย่าง
อืม
มามั่ว
ปล่อยวางก็หมายถึงอย่าโลภ
เออ เออ
นะอย่าโลภ
เออใช่
อ่าอย่าผิดศีล
เออ
อืม
ก็สรุปคลิปนี้นะฮะ
อ่า
มืออรหันต์มิมี
คือเหนือเหนือกฎเกณฑ์ไปแล้ว
ขึ้นกับ มือทุกมือ
ค่ะ
สามารถที่จะปฏิบัติให้ตัวเองเป็นอรหันต์ได้ทุกมือถ้าปฏิบัติ
โอ้ ถ้าปฏิบัตินะคะอืม
นะฮะ และ นะครับ การปล่อยวาง ไม่ใช่ ไม่ใช่ปล่อยไม่ใช่ปล่อยแบบว่าปล่อยปละละเลย
เออไม่ใช่ว่าปล่อยอย่างนั้นเขาเรียกปล่อยปละละเลยกินข้าวไปแล้วอ๋อปล่อยวางหมดตู้แล้วกูล้าง
ฮะ อ่า ครับ
ผ้าเหมือนกัน
อ่า
หมดตู้แล้วค่อยซักอะไรนี่มันไม่ใช่ปล่อยวางแล้วมัน
เออ
มันขี้เกียจ
นะฮะนะฮะเอาให้ชัดตรงนี้เลยนะฮะ
อืม ไอชัดนะคะปล่อยวาง
ที่สำคัญนะครับการปฏิบัติธรรม จะเสริมดวงให้ดีขึ้น
การปฏิบัติไม่ใช่ต้องมานั่งหลับตาทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ เออปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตา
ไม่ต้องค่ะทำงานก็ทำไปปกติ
ครับ ครับเออ
นะคะแต่ถ้าเราพยายามไอ้นี่เราผิดไหมไอ้นี่เราผิดไหมคอยเตือนสติอยู่ตลอด
เออ ใช่ใช่
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่
สมมุติว่า เราไปตัดหญ้า
ครับ
งูไม่อยากจะเข้ามากัดเราหรอก
ครับ
นะถ้าเราไม่ไปเหยียบเขา
ครับ
นะคะถ้าเจอถ้าเผื่อไม่สุดวิสัยจริงๆก็ไล่เข้าไปพี่ไม่เคยตี
อื ม
มีแต่จะห้าม
ครับ
นะคะอ้าวไล่ไป ตะกุยอย่างนี้ก็ไล่ไล่
อืม เออ
ไล่ไปตะขาบขึ้นบ้าน
อืม
เราไปตีตะขาบให้ตายเพราะอะไร
เออ
เราตีตะขาบให้ตายเพราะไม่อยากให้เจอตะขาบให้มาขึ้นบ้าน
ครับเออ
ฝาดที่โกยขี้ผงแล้วไปเคาะไกลๆเขาไปจากเรามาเขาก็ไป
อืม
เขาอยากเกิดเป็นตะขาบไหมล่ะ
อืมอืมอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือฝึกจิตเมตตา
คิดแค่นี้ ใช่
นะฮะ
อ้าวหอยทากมากินต้นไม้
อืม
เราต้องตีมันตายเหรอเราไม่ต้องตีมันตายก็ได้ตีตายมันก็ไปจากเรา
อืม ครับ
ก็จับจับมันไปปล่อยฝั่งนู้น
อืม
ฝั่งบ้าน <laughs> ฝั่งคนละถนนไป
อืม
จบ
เออให้ให้มันไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออ ให้มันไปพ้นไปไม่ต้องอยู่ฝั่งเรา
ก็ปล่อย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 วางปล่อยวางปล่อยปล่อยแล้วไปวางอีกฝั่งหนึ่ง
ปล่อยวาง
แล้วฝั่งนั้นเขาเขาทำเขาปลูกปลูกต้นไม้ป่ะอ๋อ
ไม่มีบ้านคน ไปริมถนน
คิดว่า
เขาก็เจริญพร
ปล่อยวางจากสวนของเราไปสวนคนอื่น เป็นไร่คนอื่นไม่ใช่นะฮะ
ไม่ไม่ไม่
ปล่อยวางจากจากที่เรียกว่าให้ให้
คือให้เอาใจเขาใจเรานะคะ
ครับครับอ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็จบนะคะ
ครับ เตือนหมอปลาได้ไหมเตือนหมอปลาตบท้ายไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเตือนแล้วค่ะเขาเขารู้อยู่แล้ว
ไม่เตือนนะฮะ เตือนหน่อยนะ
ไม่เตือนไง
เผื่อเผื่อเผื่อรถเพื่ออะไรเขาเรียกอะไรนะรถทัวร์จะเข้าจะเข้าคลิปเรา สาวลูกศิษย์หมอปลาเยอะนะโกรธนะ
พี่พูดตามความเป็นจริง
เออ
นะคะว่า เรื่องนะคะไม่ว่าไม่ได้ว่าเขาทุกคนน่ะถ้าเจอผู้ใหญ่อะไรในลักษณะนี้
ครับ ครับ
นะคะที่หลงหลงลืมลืมเนี่ยเขาอายุมากแล้วต้องอภัยก่อนเป็นขั้นแรก
อืม ครับครับ
นะต้องมีการอภัยมีความเมตตา
อืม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 
นะคะ โอเควันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบพระคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ